มวยมันวันเสาร์ระเบิดความมันศึก ป.ธวัช-ชวิน วันพระประแดงเดือด ชิงแชมป์มวยชายเดิมพัน 10,000 บาท ยิ้มสยาม ส.จิตสนองชาติ ปะทะไฟฟ้า ป.กัมปนาท ชิงแชมป์มวยชายอัฟฟา ลูกดาวเหนือ ปะทะ เก้าพยัค ส.สุดาทิพย์ ชิงแชมป์มวยหญิงกำไรทอง ทรัพย์ปรีดา ปะทะชากิน่า เพชรสิงห์มวยไทย และพบกับมวยไทยปะทะมวยพม่ามาวิน ศิษย์ ดร.อานนท์ นักสู้แห่งลุ่มน้ำเค็ม ปะทะแก่นแก้ว ยาวไทยมวยไทยยิม คู่ชิงแชมป์มวยพม่ากับพม่า วินเนอร์ ศิษย์ ดร.อานนท์ นักสู้แห่งลุ่มน้ำเค็ม ปะทะวินโท CK มวยไทย ณ สนามมวยชั่วคราวข้างสนามกอล์ฟ 76 เริ่มเวลา 18 นาฬิกา จัดโดยค่ายมวย ป.ธวัช-ชวิน บัตรราคา 100 บาทเท่านั้น สามารถซื้อบัตรได้ที่หน้างาน